ตอนนี้กำลังจะขับรถจาก บายพาสบ้านหลุบนะครับพี่น้อง จากบายพาสบ้านหลุบ ไปยังบายพาส Global House เป็นทางที่กำลังก่อสร้างใหม่เป็นทาง AEC กาฬสินธุ์-มุกดาหาร ตอนนี้กำลัง under construction กำลังก่อสร้างอยู่ เป็นการบันทึกเอาไว้พี่น้องว่า ตอนที่กำลังก่อสร้างเนี่ยเป็นแบบนี้ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย สภาพมันสิเป็นยังไง เพราะว่า เมื่อ เหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วเมื่อสร้างเสร็จแล้วนี่เฮาสิบ่มีวันย้อนกลับมาได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นนี่ เมื่อนี้รายการนุ่งห่มชมชอบไทย ก็จะบันทึก สภาพ ทาง AEC กาฬสินธุ์-มุกดาหาร จากช่วง บายพาสบ้านหลุบ ไปยังบายพาส Global House กาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนี่คือสภาพก่อสร้างตอนนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ บายพาสบ้านหลุบอยู่นะครับ นี่คือ ทางที่จะเข้าเมืองนะครับพี่น้อง บายพาสบรรลุ เลี้ยวซ้ายก็จะออกไปทางบายพาสไปยัง Global House กำลังสร้างต่อหม้ออยู่ คงจะอีกบ่โดนก็คงจะแล้ว เนี่ยกำลังสร้างต่อหม้ออยู่ ถ้าตรงไปก็จะเป็นมหาสารคาม กับขอนแก่นครับ ถ้าโค้งเข้าไปก็จะเข้าไปในเมืองอีกเทื่อนึง เฮาก็จะตรงไปเพื่อที่จะไปชม การก่อสร้าง ที่ Global Bypass Global House อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เรากำลังขับรถจาก Bypass บ้านลุบ ไปยัง Bypass Global House บนเส้นทาง AEC กาฬสินธุ์มุกดาหาร บันทึกเอาไว้พี่น้องว่า ก่อนที่ถนนจะเสร็จเนี่ยสภาพการก่อสร้างเป็นเยี่ยงไร ในฐานะเป็นคนกาฬสินธุ์เฮา บันทึกเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งให้เป็นประวัติศาสตร์ ให้เป็นภาพความทรงจำ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นบรรลุพี่น้อง เลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเป็นบรรลุเป็นตลาดบรรลุบรรตอไหเท่านั้นนะเป็นวัดป่าพุทธมงคล นี่ตอนนี้ก็มาถึง Bypass Global House กาฬสินธุ์แล้วเด้อครับพี่น้อง เฮามาจาก Bypass บรรลุ ตอนนี้กำลังจะมาถึง Bypass Global House เป็นถนนที่สวยงามมากพี่น้องของชาวกาฬสินธุ์เฮา งามงามงามมากๆดูสิ เป็นถนน AEC กาฬสินธุ์มุกดาหารเริ่มจากตรงนี้พี่น้องเนี่ย เริ่มจาก Bypass Global House เนี่ยสวยงามอีหลีเด้ เนี่ยขนาดกำลังก่อสร้าง มีเนินดินขึ้นไปนะครับขับขึ้นเนินดินคือจะขับขึ้นภูเขานี่ไหมครับพี่น้อง ข้างหน้ายังสร้างบ่เสร็จ ก็เลยไปบ่ได้เฮาก็เลยต้องเลี้ยวขวาออกมานี่ Global House นะครับ เลี้ยวซ้ายก็สิไปทางสารคามแต่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ ไปบ่ได้ครับ เฮาก็เลยต้องเลี้ยวขวาออกมาเขาให้เฮาเบี่ยงขวาออกมา แล้วก็ ค่อยเบี่ยงซ้ายไปสารคามแล้วก็เบี่ยงขวา ไป เข้าเมืองอีกเทื่อหนึ่งนี่เด้อครับพี่น้องเด้อถนน กาฬสินธุ์บ้านเฮาเด้อนี่ เพื่อที่จะเข้าเมืองเขาไม่ให้เลี้ยวขวานะครับเราก็ต้องออกซ้ายก่อน ไปยูเทิร์นอีกทีหนึ่ง มึงเนี่ยพี่น้องงามงามถนน กาฬสินธุ์นะครับ ถนนสายหลักก็จะมีรถเยอะหน่อย นี่คือจุดเริ่มของถนน AEC กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับพี่น้องที่บายพาส Global House ฝั่งนั้นกำลังก่อสร้างอยู่ นะก่อสร้างได้อลังการพอสมควร คาดว่าพอเสร็จแล้วนี่คงจะเป็นถนนที่สวยงามอีกสายหนึ่งของคนกาฬสินธุ์เฮาพี่น้อง อันนี้ผมกำลังจะเข้าเมืองได้นี่แต่ว่า เขาไม่ให้เลี้ยวเข้าโดยตรง เราก็เลยต้องหาจุดยูเทิร์นก่อนนะครับ ไม่รู้เขาให้ยูเทิร์นที่ไหนนะนี่ ข้างหน้านี่คือสะพาน ข้ามแม่น้ำเปล่าวะ ข้ามแม่น้ำเปล่า แต่กี้มีสะพานเดียว ตอนนี้กำลังสร้างสองสะพานครับพี่น้องความสะดวกสบายเขาก็จะหลายขึ้น นี่คือ เส้นทางนะครับจาก บายพาสบ้านหลุบถึงบายพาส Global House ของถนน AEC กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับพี่น้องครับ